สบายดีเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุขทุกคนมื้อนี้บ๊อบบี้กับทีมงานอินดี้ฮะเนาะมาป่ามื้อนี้ฮะมาป่ามาซุ่มแซวปลดทุกข์นิดนึงเพราะว่า อิหยังแหละ มาป่ามาลงผูกพวกว่าซุกอยู่พุ่น
แต่ก็เว้าว่าได้
บัดนี้บ๊อบบี้สิมาปิ้งขนม
เพิ่นก็กินอิหยังแน่น้อยนึงเนาะเพิ่นกินแต่เพิ่นก็ซื้อมาเมาแน่ แต่บ๊อบบี้ก็สิมาปิ้งอันนี้เด้ที่ เอฟ ซี เอาให้นี่ นี่ เอฟ ซี ฝากมากกับปีใหม่เด้สีมาแกะเนาะนิดนิดหนึ่งครับ กับอันนั้นปลาคอ ครับพี่อา
สาวที่ทนอยู่ก็ย้อนรักเจ้ามันนักทั้งที่บ่ปากบ่แม่นว่าเป่า เสือโดนได้แล้ว
ไข่ยังไม่ได้ถือขวดนะ
อ้าวมันโหด
โย มึงเอาน่ะปีนไปปีนมาเออ
ไม่ได้เอาลงไปเดี๋ยวมันยุบลงอ๋อมันก็ยุบมันวะ
เออปีนไปปีนมา
บ่บ่
ไม่เอ้ยเอ้ยเนาะ มันง่ายปีนไปปีนมา
แต่ก็หนีไปที่ดาว
จูไพ่ตีแล้วก็ปีนไปปีน
มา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 เฮ็ดเอง
บ่
ข้าวใหม่ยิ่งใหญ่จีโด
โอ้ย
ไปเฮ็ดไปแม่เอง
สุกว่าเดียว
ว่าขาว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
ทางไปเด้อทางไปเด้อโซด
อุ้ยกำลังพูเนาะ
โอ้
มา
โอ้เขาจะยินไหม
เขาเขายินไม่แต่ว่า
มันโมแมน
เขายินไม่แล้ว
มาเฮ็ดเองเดี๋ยวน้อย
มันโผล่ขึ้นไปตัวไอ้ที่
เออพวกไงนะผม
อ่อนเอ
พวกแมวว่าใหญ่นะนอกก็เต้นมัน
ๆมันมันทำนี่จะได้
กินเกลือกินได้กินได้
โยมเกิดไพ่นอนก็ปีนไปปีนมา
เบิ้งเบิ้งน้องน้องซีกูซีซีมให้
มันโมเมนต์มืออาชีพนี่แหละเอามา
มันเสบดีน้ำแบบน้องหัวหลึกนะมันก็ตัดข้าวไป
อืม
กูอยู่ในกีตาร์เป็นที่
มามาเครื่อง
นี่เป็นมือวันที่สักสองพัน
สองเงินสอง
สองเดือนสองเนาะสองพันจะสอง
เพราะว่า มือซาตีปจิอะไร
สิสิใกล้ให้กินซะตีพะ
รักไก่อีพอเวิ้งเหมือนเมื่อ
เออแบ่ทางเมื่อนะคะจะไปจับเอาโดดน้ำเพิ่น
เอ๊ะมากลัว
เออนะซะตี
จากสิบ่เห็น
ขั้วแม่ยังเผารถแก
เออมาเผาเขามาหาเนาะ
ทุกเผา
มาสิมาเด้อมาจึงเฮือ
เออนะเออเงื้อว่าแท้หนึ่งตัวหนึ่งก็สิบ่ได้บ่
โอ้เจ๊เบียร์กับเบิร์ด
อ่ะโอ้
โอ้ยัง
น้อยๆลองเป็นเพลง ดาวดวงนั้น
เป็นเป็นไหม หอกบ่
อะไรจะ
เฝ้ามองเธอ
อะไรคนอะไรจะบักนี้นั่นนะ
บ่บีบ่ได้เรื่องนะพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดเองนี่
ยังก็คือกัน ไปน้อยๆเอ๊ะเอาปลามา มาเขากล้องนี่ เอามึงเบือกลังติ
บ่
ไปแล้วเอไปเบิ่งคลิปเบาเอเด้อพ่อพี่น้อง
เออได้ไม่ได้เสเนาะลืมไปขอโทษขอโทษขอโทษใช่ป่ะ
สบายดีแต่บ่
เบิร์ดเบิร์ดมา
สวัสดีพ่อพี่น้องของเฮียยันดี
หันป้าข้างล่างค่ะ
จะบ่กินเบียร์มั้งเนี่ย
ปลาเนาะปลาบ๊อบบี้พูดน้ำเด็กหน่อยแถวนี้ น้องนี่
เฮ็ดจังไงเอก
มันพืชอะไรนี่ เอาพี่น้อง
คือสิมักแขกเนาะ
จะออกแล้วคือจิมักเนาะ
เอ้ยมักแต่ขอยเป็นเด็กธรรมดามักปะขอ
ใช่มี เอาเกนออกว่ะ
ได้บ่มีกะ
เออนั่นโนมิกะอุนตชินนดูอันเอ้ย ไอ้ตัวดำๆเนี่ยนี่เฮ้ยมอเอกแซ่บเป็นแซ่บ
ใส่เป็นนวกกับปลาแหลกน้ำตี้
บ่ว่าใส่เป็นนัวก็แซ่บ
ปีก็สิเป็นอีหยังแล้วเมื่อกี้กับเจียว
อืม
พอดีกำเนาะ
พอดีกำมือหนึ่ง
จับกระดาษปล่อย
ของเก่าก็ซ้ำนี่บ่บ่เอ
เท่านี้
อ้าวเอ
เดี๋ยววันแรกมาบีชิมเมื่อน้ำพี่น้องคนว่าเรียนน้ำมาพี่เอาเหี่ย
ตกจากฟ้า
เมื่อนั้นเมื่อนั้นเพิ่นเก็บเครื่องเมื่อนั้นบอกเอ
บุย
แต่จะเมื่อน้ำขอแต่ว่า
เออเห็นเมื่ออะไรมาแดง
เมียซีหลายคนออกว่าคือจีบว่าบีโดด
จีบจีบเนาะ
กะ
เป็นแฟนกันแนวสอง
เป็นเพื่อนกันแล้วพี่น้อง หยอกหยอก
ฮะ
บอหยอกพี่ซื้อ
เอ้ยอ๋อเอว่าอะไรเรื่องกูเดี๋ยวอกหัก
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน
กินนะซุก กินเนี่ย ขอบใจเอฟซีเนาะที่พักมาให้พักมา
ของเอฟซีวันนี้
เออ
ขอบใจเด้อ
เอามาได้ได้เด้อเอฟซีเอ้ยเนี่ย
วางอันนี้อีบอก เอาวะ รถที่หนองอา
ที่บ่เห็นว่าคนต้อยต่ำมันทั้งเจ็บทั้ง
บ่ได้เด้อ บ่ได้ ใช่ใช่
ไม่นี่มีคน
จอกจอก
บ่มันแน่นอน
กินแน่
ใช้จอก
จอกยัง
จอกตัวมันแตก
ฮะ
เออชูเห็ดดีกับแซ่บอยู่เนาะ
เจีย
แล้วกูไปซับใหม่
เอาดอกมาแน่มันแตก
ก่อนเนาะ
น้องเจีย
เอเอา
น้องจีเอาจอกมานะ
เอาให้ยัง
เอามาเลย
ลูกกระบังกอบกู
เอาอยากพายอ่อนเนาะเอาผิด
ได้จะมา เดี๋ยวกูเช็ดใหม่
หนึ่งเขาบุกเกี่ยวกินเบียร์อย่างเดียว
เอาประจำใจเอาก็ประจำตัวจากว่าที
เราบันดลมาเดี๋ยวน้ำมันเนี่ย
ยอมจำนวนพ้าถิ่นถอด
คือบ่พิมพ์
เสียบเนาะขนมมันใบ
ขนมเอฟซีฝากมาให้ ให้เพื่อนฝากมาได้ๆเนาะยามบุญบาทเท่าเนาะ
เห็ดอะไรเห็ดคล้ายเฮงเล็กหน่อยเตรียมนะฮะ
ไอ้ว่ากูจะไปขายซอยดอกไป
บ้านเฮาบ่มีบุญหรอก
เด้อเด้อ
บ้านบ้านเจ้าบ่มีบ่
ว่าฟ้าดิน
มีก็มีแต่ปีใหม่สอดปีใหม่ไม่มี
เห็นเราคู่กันฟ้าดิน
ทีมงานอินดี้แห้งมากินอยู่ป่า นี่ประมาณสี่โมงห้าโมง
ฟ้าดินจงใจแกล้งเรา
เอามาเอ นี่เป็นน้องมากอกไก่หน้าบางซุกเนาะ มันถ่าย
มาเล่นน้ำข่อยเลยสี่หามื้อ
เอาปิ้งปิ้ง
เอออย่าไป
เอา
เฮ็ดโตบัดนี่
ค้างเอาเฮ็ดดักบ่เอ เอาลงมา
คนรอเฮ็ดก็คือการ นี่
แค่พบกับเธอสักคนสบตาอีก
ก่อนมาบีด้วยนี่
บุย
เฮ็ดยังทางหลังกันนะ
เขาคลิปปกติกับบ่ได้เห็นหัวจังสิจักเทื่อนะมีแต่จะเงียบ
ไปคอยวะ
เออสงสัย
วันนี้มานั่งมาบีพี่น้องมานั่งมาบีมือเฮือน
ถ้าไม่ยา
เนื่องจากอยู่กับบาดมาซุกหลายเติมเนาะเมื่อนอนมารับพี่น้องเลยเร่มากขึ้นกินฮอดบ่บีแห้ง
เออ
เนาะ เป็นเพศข่อยซาเออเนาะโอเคแล้ววะ
โอเคโอเคโอเค ก็เป็นแต่ว่า
สิเป็นว่าเป็น
สิเป็นได้มาเป็นเป่า
แค่เพื่อนก็ดีเท่าไหร่
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียง
อีตีบสิให้แล้วเอาแม่เอาเฮ็ดมันให้เลยไอ้ไอ้บันดลเลยเอามันโหดให้ เอค้างอันนั้นน้ำดิ เอ ค้างขนมน้ำ
จะนั่งกับอะไรยังไงกันสองเดือนสามเดือน
จูหาเนี่ยมาค้าง ปลาคนใหญ่เนาะเพราะว่าอันนั้นเห็นเขามาใส่หม้อ พวกเขาก็ว่าสิลงสอนน้ำใส่ใส่เวทนี่ใส่เวทอยู่นี่ เขาพอได้ตัวหนึ่งเขาก็ได้ จวดส่งเขาสมซะ
เธอดูวันนี้ตอนนี้ฉัน
ไปว่ากูคือเสียโปจะคือบอลไหน
คือเสียโป
มาเมื่อความรักเราบาง
สุกว่า ว่า
นานสุกไรพี่น้องก็ได้เฝ้า
เร็ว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 
สุก มาเสร็จอ่ะดีๆมาสุกเสร็จอ่ะค้างให้ดีๆมาใหม่ สิค้างให้ดีๆมาเบิ่งหน่อย แล้วจึงมานั่งกินคนละอัน
มันเย็นจากสิกรอบ
ก่อนนี้นิสัยเนี่ยนี่บ่นั่งถ่าแต่กินนะ เป็นมียิ่งไม่ย่าอิหยังนั่งถ่าแต่ผู้ชายเฮ็ดให้กิน
ปลาสิสุกอะ
เออเลยไปวัดดิ
ยังคำศัพท์
เออจับเบียร์ใส่
ที่เบิร์ด
โอ้เสียงดัง
กินอะไร
ตีไอ้จีบเป็นกูตี
ใส่สุกโอ้
เบิร์ดที่ว้านี่นะ
กูเตยละแต่ว่าบาวดนน่ะคือจะว่าเขาว่ากูเตยละ
บอสบอสสิเดียนนะไม่กินเบียร์หัน
ถ่ายคลิปไปทั้งถึงสิบนาทีนะ ถ้าสิบนาทีนี่กูป้าโดดนี่
เออว่าพี่ตั้งสิบนาทีก่อน
เออถ่ายยาวๆเนาะ เดี๋ยวสิถึง นี่เบียร์
แม่นนะนะโอ้ยบาทเดียวแล้วสู้
ป้าบุกสุกจนพวดออกออกเอามาใส่ไหม
พอดีโอ้พอดีแหละ
กูหอดบ่ได้กินบ่ได้ยัง
เอาสู้
<laughs>
คือสินัวเนาะเอาบาดน
มาซิมนะซุกเลยบาทหนึ่งเบิ่งมันใหม่เนี่ย
เบิร์ดที่พวกจากกันยกนั่น
กระแดงกระแดง
เบิ้งกูจะมานั่งคุ้มก่อนอย่ามาเดี๋ยวมันเก็บตอนกูมันจะบ่ม่วนเขาจะบ่มา
โอ้มันเสียง
บ่พี่เนาะบ่พี่เนาะ
บ่กูยังอะไรอยู่
ที่มืออื่นอย่างเงี้ยประเด็น
ไปใส่ เงินเดือนกูก็ตูบไป
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ได้ขันจากไป
สิไปว่า
เออเงินเดือนใช่ออกให้มากลายวันที่สิบหกก่อน
ที่จะสะหกเดือนน่ะ
นี่แต่บ้างเช้ากูสิพังมา
อะไร
แม่นนะเนาะเนาะ
เอาปูสุริเย
เอาโปสุริเย เอาโปสุริเย
มาเนี่ยมึงน่ะใครมันกินนี่
จำจำ
มากินได้ล่ะ
นี่ไหม
เอ้าหมอเอง
ไปไหนมา
หมอหักหมูหักมาพอดี
บ่หักบ่หักแต่เราบ่บี
เออ
โตโตเลยนะ
มาอิสมอมาลิโต มาเบิร์ดสูมา
บักน้อยนะเว้ย
โดนบาโดนเบิร์ดที่โดน
เสือแล้วมึงยังไปเด็ดที่ได้
ห้าโดน
เบิร์ดหอบใหม่แล้วเนาะ
เออ
หอบใหม่แล้ว
แต่มึงก็ไปปีกไปสับไป
นี่นี่หอบ
กับเบิร์ดสอบหอบกัน
เอามา
เว้ยเว้ยเว้ยทำเบียร์เว้ย
เออนะเฮ้ย
ยินไหมยิน
เอายินเลยเนี่ย
ตอเลยอยู่เด้อบอก
พอแล้วเอ้พอแล้วเอาใส่เต็มรถ
ไหลสิบก็ไหลสิบจอจะพักกับเบิร์ด
ก็อันนี้เวียนเด้อ
เบิร์ดเบิร์ด
เบิร์ดเต็ม
เบิร์ด
จำโปะจำปวก จำปวกเต็มอยู่
นี่นะนากิ
เบียร์
จังหน่อยลงสอนกลุ่มใหม่ด้วย
ไปซ่อนปะ
สอด ว่าก็ยังมาถือได้
ไปซ่อน
มาท่านไหนคำ
ไปที่ไปซ่อนกับซ่อน
เยี่ยมคำจังสอน
มันจะออกเป็นภาษาไทยเพิ่นไปซ่อน
เบิร์ดดิ
ตอนนี้ก็สุกแล้วไหม เอา
อ่า
อ้าวพี่ได้แล้วปะ
กูได้สิได้กินมัน
เอาแจวมาหน่อยติ
อะไรปลามากเลย
มันบ่นัวดอกเนาะ
อ่า
ปลาแหลกก็มีคือบ่เห็ด
อาจจะ
อันนี้เจียวอันนั้นนั่น
แจวบ่ อือ อ้า
ก้อยกุ้งหันนะ
มักเอ
น้ำ
อันนั้น
ที่มาเห็น
ก้อยกุ้งเอามาจับไว้ไว้
เสียมาลงนะ
บ่ให้บอกป้องนี่บ่
เอาก้อยกุ้งมาบ้างกันด้วย
เอาน้ำน้ำก้อยกุ้งมาบิ
เด้อาจารย์
ว้า
บ้งขอชื่อให้
เงินทราบไปแล้วที่เดี๋ยวบอกขีบมัน
โอ้อีว่าป้าถ่ายตรงลงนี่แหละ
มึงเก็บเก็บเสียเก็บหนึ่ง
ท่านหน้ากระถาง
ท่าเอียงฮะกะท่า
เอาถ่ายแต่ปีกอันนั้นอี
นี่ เอาท่าเอียงท่าช่องบี
เอาอันนั้นมาใส่แบบพริกมาใส่ เอาพริกมาใส่ในก็เป็นนัว
บ่นะขันคนโง่ฮะ
โอ้เลย เอาไปนัวกับพริกมาใส่ก่อนหน่อยซุก
มามากินเบียร์หั่นนะ
เอาทุกอย่างอะนะเออไปเอมา
เอา บ่ได้ได้ก็เพราะได้ค่าเบียร์ค่าหยัง
เออหัวหอมหัวหอม หัวหอมมา
ป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บอันนี้เนาะผู้
พอได้มาก่อย
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย
โอ้
ยับไป
ป้าป้า
ก่อยกุ้ง
อีกเลย
ปลาเผาเนาะ
ยังไงมันบ่ได้ก่อยหรอกมันบ่ได้ดงหรอก
เออ
บ่ไหลดอก
นี่
มันสิดู
กินแล้วก็เมื่อแหละ
เออ
สิลงอีหยังให้เขาเปียก
บ่มีดอกว่า
บ้า
มันได้ตี
เพิ่นมาทันได้ไล่ขีบเรา
ไอ้เสียกีบเพิ่น
มากันนะ
ก็อยากลงแต่ว่า
กูเห็นอะไรพอดี
สิว่าแนวนี้หั่นนะ
โอ้นอกค่าป้าเลยมื้อนี้ฮะ
ผู้ใดยังมาช่วย
เฮ้ยว่าคากูอุตส่าห์เสียสองแสนบาทนี่บ่
อ๋อ
อย่าเจียวลูก
กูชาเสียจังอันนั้นรถกูก็ไปตำน้ำเขาเฮ็ดจะได้สู้ๆเอ้ย
เอาบ่นัวเอา
อาจจะ
กูตาย
บ่เป็นนัว
อะไรคิดหนึ่งอะไรทันโดดตามไหม
จะคุยว่าพี่
สองทางมาเลยมันไป
ก็ได้คอนเทนต์นี่ดิ
สิว่าเอาซาถ่าเอ้ย
อย่าปาก